เขาชี้เก้าอี้เขาไม่ได้ดูข้างใน
อ๋อเขาไม่ได้ดูหนูเลยเขาดูดูเก้าอี้หมดเลย ไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งข้างในนะแอน
ตื่นเต้นเก้าอี้
กระต่ายกระเต่าด็อกเด็ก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  อันนี้เขาเรียกเต่าสองหัวไหนมีสองหัวจริงป่ะ
จริง
เออว่าเฮ้ยนี่มันอินจันนี่เนาะตัวหมาน้ำอ่ะไหนเห่าให้ฟังหน่อยดิ อ่านี่ตัวนี้
นี่เห่าหรือกรีดเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนแม่แอน แล้วก็ชื่ออะไรครับ น้องเกณฑ์
น้องเกณฑ์ทำไมมัดจุกอ่ะวันนี้
ผมบอกว่าจิ้มตาจิ้มตาตลอด
อ๋อ อ่ะอยู่ที่ไหนคะเกส
เราอยู่กันที่
เจ
Monster Aquarium พัทยาค่ะ
อ๋ออควาเรียมนี่คือเป็นแบบพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเหรอคะ
คือถ้าฟังว่าเป็นอควาเรียมจะต้องคิดถึงอุโมงค์ปลาใหญ่ๆ
เออเออเออแต่เนี้ย
มีตู้ปลาเยอะแต่เข้ามาแล้วคือแบบ
น่าจะเป็นสวนสัตว์มากกว่า
แต่เขามีคำว่า monster อ่ะมันอารมณ์แบบสัตว์แปลกอะไรเงี้ยค่ะป๊า
อ๋อ ไปดูกันไหมเกณฑ์
นะ
ไปดูหน่อยเนาะไปไปเลยไปเลยไปดูเลย
นะ นะ
อันนี้ตู้นี้อะไรครับไปดูหน่อย
งู
แรกครับเขาบอกว่าถ่ายรูปคู่งูหลามได้ฮะร้อยหนึ่ง อุ้ยตัวใหญ่จริงๆอะ
ตัวใหญ่มาก
ฮะ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
เกณฑ์นี่ตัวสีเหลืองๆข้างล่างก็มีนะ ฮะ ใช่ไหม
งู
งูเหรอ
งู
ชอบไหมโอ้แล้วตัวอะไรเนี่ยข้างๆนี้ตัวอะไร
นกแก้ว
นะคะนี่ ก็มีนกนะนี่อุ้ยอันนี้ลิงลิงโอ้
ลิงกระรอกเขาบอกว่าลิงกระรอก
เกณฑ์เกณฑ์ดูเร็ว
เฮ้ยหน้ามันเหมือนไอตัวที่เกสซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะตัวตัวสีขาว
โอ้ย ตุ๊กตาเนาะมันมีตุ๊กตาที่มีแม่เหล็กที่ขา
ๆมันคือลิงกระรอกค่ะตัวนี้
ลิงจะลอกอะตกลงจะลิงหรือจะกระรอกอะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดูลิ้นมันน่ารักมากเลยแบบป๊ามันแลบลิ้นมา
โอ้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 ลิ้นจุกปาก ทำลิ้นจุกปากเลเวลหนึ่ง
แต่หน้าตามันน่ารักมากเลยนะพันเนี้ย
เป็นไงกายทำทำลิ้นจุกปากสิ
เขาชี้เก้าอี้เขาไม่ได้ดูข้างใน
อ๋อเขาไม่ได้ดูหนูเลยเขาดูดูเก้าอี้หมดเลย
หนู
อ๋อ ไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งข้างในนะแอน
ตื่นเต้นเก้าอี้ กระต่ายเหรอ
กระต่ายโอ้กระต่ายกระเต่าด็อกเด็ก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  นี่น้องน้องชื่ออะไรอะครับ
อ๋อชื่อชื่อกาแฟครับ
น้องกาแฟอะครับอ๋อแล้วตัวนั้นล่ะ
เพราะว่าลาลาเต้ครับ
ลาเต้กับกาแฟอ่าตอนนี้นะคะเจเจค่ะที่อาสาเป็นคนหิ้วดก มาแล้วโอ
กายเอ็นหัวเข้ามา
้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
ฮะ
รู้สึกเสียวหลัง
อ่าถ่ายรูปกัน อันนี้เขาเรียกเต่าสองหัวไหนมีสองหัวจริงป่ะ
จริง
เออว่าเฮ้ยนี่มันอินจันนี่เนาะใช่ป่ะสองหัวจริงด้วยอ่ะแปลกมากเลยเพิ่งเคยเห็นน่ะ
มาได้ ค่ะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยนี่กระดองติดกัน
สองหัวหกขาอ่ะฮะ
ฮะ
เออแปลกจริงอันนี้เพิ่งเคยเห็น
คืออารมณ์แบบเหมือนฝาแฝด
อินจันอินจันติดกัน อันนี้เมียแคสค่ะ นี่อันนี้ทีโมนอ่ะตัวทีโมน อันนี้อะไรคะ
Prairie dog ค่ะ
Prairie dog แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
อ๋ออันนี้ก็เป็นหมาเหรอหน้าตาเหมือนหนูมากกว่าเนาะกระรอก
มันเหมือนตระกูลเดียวกันกับ meerkat แมวแมวได้ไหมอยู่นี่ตัวอะไรครับ
เออ แมวสฟิงค์
มันน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ยแมวแบบ
โอ้ทำไมมัน มันไม่มีขนสักนิดเลยเหรอ
ในนี้มีอะไร Bush baby
Bush Bush baby ไหน bush baby
Bush baby ใครหาเจอไหม bush baby นั่นไง
โอ้ตัวตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ อ๋อ
หายากมากนะไหนมีตัวอะไรอีก อุ้ย แมว serval
แมวป่าตัวมันยาวเหมือนกันนะเนี่ยหลับสบายเลย
ตัวยาวมากจริงหลับพิมพ์เลยส่วนใหญ่สัตว์ที่เนี่ยหายากมันจะเป็นเหมือนสัตว์กลางคืนนะป๊าป๊า
ไม่เขาเมื่อคืนก็ไม่ได้ชาร์จแบตไว้วันนี้แบตมันเลยอ่อน
อันนี้เป็ดสามขาเฮ้ย
ทำไมยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
คือเหมือนเขาบอกว่าที่นี่มันเป็น monster ใช่ป๊าป๊า
มันแปลกประหลาดเนาะ
สัตว์ประหลาด
สามขา
ให้ควายกินอ่ะ
ควายมันขาสั้นนะป๊าตัวนี้
โอ้มาเร็วๆ ทำไมมันค่อยๆมาล่ะ มันหมดสโลเหรอ
คือขามันสั้นมากเลยอ่ะเป็นให้เขาดีๆสิลูก
ควายเผือกด้วย ควายดิ
ให้เขาดีๆให้เขาดีๆ โอเค
โอ้ เอาเร็วเร็วเร็ว
เก่งเก่งจังเลย
อันนี้เอาอีกเอาอีกนี่นี่นี่
นี่ควายฟันเหยินนะเนี่ย
ทำไมอย่าไปบูลลี่ควาย
อะไรนะ
อย่าไปบูลลี่ควายสิ
แปลกอ่ะ
โอ้ยดูดิแปลกจริง
เออ เออที่นี่มันมีอะไรอ๋อวัวแคระมันเป็นเนี่ยมันเป็นควายแคระวัวแคระไง
ไม่น่าขามันเตี้ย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 
และเด็กๆกินมัมมัมโอ้มัมมัมเลยเหรอเกนเกน
เจอแพะเบบีด้วยนะ เอามือลูบหัวมันทีหนึ่งสิเกนเกนเอามือจับหัวทีหนึ่งโอ้โหกอดกอดทีหนึ่งกอดกอด ระวังมันกัดนิ้วนะ
ไม่กัดหรอก ปล่อยปล่อยปล่อยเออ
ที่นี่เขาก็มีขายอาหารสัตว์ด้วยนะคะก็คือจานละยี่สิบบาทก็ประมาณนี้ค่ะ
ได้แล้ว
โซนสัตว์ฟาร์มเขานะคะก็จะมีแบบว่ามีม้าแคระด้วยนะนี่นะคะพอแบบข้างหลังเขามีฉากหลังแบบนี้นะมันก็เลยทำให้ดูแบบสดใส
แต่ว่าเหมือนสัตว์ที่เนี่ยถ้าเป็นแพะก็ต้องเป็นแพะแคระควายแคระอัลปาก้ายังดูแคระเลย
ใช่
คือมันดูเล็กกว่าปกติอ่ะเพราะเราเคยเห็นอัลปาก้าที่ตัวมันสูงใช่ไหม
เออฮะ ไม่ขนาดนั้นป๊าป๊า
ไม่ก็ตัวมันสูงกว่าดันอันนี้นึกออกป่ะ
อืม ใช่ตัวประมาณเท่าเท่าแอนอะ
เนี่ยให้มันกินนะหม่ำหม่ำ เป็นถูกใจใหญ่เลย
บอกว่าแพะที่นี่น่ารักทุกตัวเลยอ่ะคือเขาดูแบบสะอาดมุกๆท้องกลมๆแล้วดูดิดูท้องสิ นี่ท้องตัวนี้นะเหมือนกำลังท้องอยู่มีแบบลูกแพะอยู่ในท้องนมก็เป่งมากเลย
เก่าเก่าคันคันไม่ได้อาบน้ำมาเด็ดูตัวจิ๋วข้างล่างเด็ดูตัวจิ๋วข้างล่างเด็โอ้ดูดูจ้องจ้องโอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด
โอ้ ยกระโดด
เออ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เออ ดูสะอาดสะอ้านนะดูเอียงค่อเอียงคอเอียงคอ
ใช กลายเป็นกลายเป็นอะไรคะ
เห็นไหม
เป็นบ้า
แอนแอนดูแอนดูลิงนะทำท่าลิงดู
นก cassowary นะคะ cassowary เป็นไงเกณอยากขี่ไหม
อยากกิน
อยากขี่ไหม
อยาก
อยากขี่ได้หรอ ขี่ไม่ได้หรอกขี่มันเหมือนมันมาลองอาหารเลยอะ กางปีกด้วย
อู้มาเป็นแก๊งเลย
โอ้มันจะค้อนนะ
มาเป็นแก๊งเลย
ไม่งู
มีงูด้วยเหรออ๋อ
ปลาไหลมอเร่ไม่ใช่งู
ปลาไหลปลาไหลเออสนุกดีนะที่เนี้ย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในกรงนกนี่เขามีอาหารนกเป็นอย่างนี้นะอ้าปากอย่างนี้
เฮ้ยป๊าป๊าเดี๋ยวมันหก
ก็คือ ก็คือน้ำหวานสองอันยี่สิบบาท
โอ้โหมันรุมเลยโอ้โหนกที่นี่บินมาถึงเลยค่ะ
เอ้าขี้ใส่
ดูดูเต็มเลยอ่าอยู่ในกรงนกนะโอ้โห เป็นนกที่นี่ดูแลดูหิว โอ้ให้กินยาอย่างนี้เหรอ เหมือนให้กินอาหารเหรอให้ตัวนู้นมั่งอืม กายทำไมให้หมดเลยอ่ะ
โอ้มามาดึงแล้วมันเกาะหนู
โอ้โหเสียงดังมากเลยอ่ะ โอ้มันเกาะไม่ไม่ปล่อยเลย โอ้โห คือไม่ยอมปล่อยอย่างหลอดแน่นอนอะไรเนี้ย
มันมันเจ็บอ่ะ
เจ็บเหรอ
ฉันไม่ได้เอาไอ้นี่ไว้อ่ะ
มาแล้ว นี่นี่เอาเอาปล่อยมานี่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  เออเล็บมันแหลมนะโอ้โหโอ้โห
ออกจากกรงนกได้นะคะ เราจะเข้าสู่โซนสัตว์เลื้อยคลาน คือเมื่อกี้โดนนกลุม เล็บนกที่นี่คือเจ็บมากค่ะ <laughs> เจ็บไหมเกณฑ์เกณฑ์โดนนกเกาะไหม
ไม่กัน
ไม่โดนเหรอหนูไม่มีขน
หนูไม่มีขนคือหนูมันน่ารักมันมีขนมันไม่มีขนมันก็เลยแบบดู
หนูแบมบู
นี่นี่ก็โดนมาหาป๊าป๊า
สับประหลาดหน่อย เฮ้ย ลิง red tail ฮะโอ้ยแค่ขี้ฟันอยู่แอนฮะ โอเคเป่ายิงฉุบกัน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ <laughs> ชุบชุบเนี่ยเกณฑ์ชอบมันชุบชุบ
แรคคูนนะคะ นอนผึ่งพุงอยู่โห อะไรนะ อะไรนะ จู
Spot genet
ลายเหมือนเสือนิดนึงเนาะ อีกัวน่านะคะกำลังสงสัยว่าทำไมมันถึงนอนเกยนอนทับกันขนาดนี้นี่นี่ก็นอนแบบว่าเกยกันอยู่
อันนี้ภาษาทางการชื่อตะกรวดนะฮะ
แล้วอีก
ภาษาอันนี้แบบ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเฮ่ตัวเฮ่
อ๋อตัวเท่
ตัวเฮ่
กิ้งก่าที่ลิ้นจุกปากเนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
<laughs>
เนี่ยนะลิ้นจุกปากด้วย
ตัวนี้มา
แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะดูสินี่ตัวอะไรเนี่ยเตกูดำมันคืออะไรเนี่ย
อ๋อ
น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยนะ
อันนี้ตัวใหญ่
นี่จระเข้ก็มีนะคะก็จะตัวไม่ได้แบบใหญ่มาก
แต่ละเฮิ่มเบิ่มเบิ่มเลย
กล้วยหอม
โอ้ ไหนนะ จะเริ่มเพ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 ิ่มเลย
สีมันเป็นลายๆเนาะ
สีมันสวยนะสีชมพูชมพู
เออ อันเนี้ยนอนนะนอนในนี้นานไปหน่อยกลายเป็นกระดูกไปเลยหมามาดูสิ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะปะ
<laughs> อุ้ยกลัวไหม
ถ่ายตอนอ้าปากไม่ทันนะเมื่อกี้อ้ากว้างมาก้เลยเนี่ย
โอ แลบลิ้นอ่ะ
มันกำลังหิวได้เลยมันแบบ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 เชื่อไหม
ตัวอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเขาเรียกว่าตะกรวดหลุยส์วิตตอง
ฮะ ทำไมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีลายลายดำ
นี่คิดเองหรือว่าอะไรเนี่ย
คิดเอง
ตัวหมาน้ำอ่ะไหนเห่าให้ฟังหน่อยดิ อ่านี่ตัวนี้
นี่เห่าหรือกรีดเนี่ยนี่คางคกซูรินามคือตัวใหญ่
ไปไหนน้องไปไหน
ปลาจระเข้
มาก
ที่หมู่บ้านเราเรียกว่าคางคกแฟน
ทำไมอะกาย
เพราะว่าโดนรถเหยียบ
<laughs> มีเด็กสนุกไม่แบ่งคนอื่นเลยสนุกไหม ฮะ ดูดูดู
ปลากระเบนไหม
นะโอ้ นี่เหรอแมงดาเปล่า ฮะกระเบนเหรอ
กระเบน
อ๋อปลากระเบนโอ้ตู้นี้สวยอ่ะตู้นี้แบบสีสันมากเลยอ่ะ
โอ้สีแบบ มันตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
เขาไปเพ้นท์มาแอน
ใช่
ก็ระบายสีแล้วปล่อยลงตู้ โอ้
แมงกะพรุนอ่ะตัวปลอม
ใช่แต่ว่าปลาปลาสีสีนี่ของจริงนะ
อืม
โอ้โหสีสันสุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อถึงอุโมงค์ใต้น้ำแล้วนะคะ
อุโมงค์ใต้น้ำที่นี่จะแบบไม่โค้งเหมือนอควาเรียมใหญ่ๆเขาจะเป็นเป็นแบบเหมือน
มันแพง อุโมงค์โค้งๆเนี่ยมันแพงมากหรอปะ
นี่ตัวนี้ปลาตกได้ในเล็กนรกบ่อยๆ
อ่ะถ่ายรูปตรงนี้น่ะ ถ่ายรูปหน่อย เอาไปเรียงกันหน่อยอ่ะ
ยังคงสนุกยังคงสนุกเบบี้เกน ตรงนี้นะคะเป็นปลาช่อนอเมซอนจะเห็นว่าดูเทียบกับตัวเกนมาก
โอ้โห นี่ ใหญ่มากถ้าไปทำแป๊ะซาที่กินได้หลายมื้อเลยนะตัวอย่างนี้เลย
เนื้อมันคงไม่อร่อยอะปะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเนื้อหวานเลยแหละ
เฮ้ยปลามันงออย่างนี้เหรอ
ทำไมต้องทำตัวงอๆเพราะอะไร
นู่นดูนะเนี่ย
แล้วมันไม่ได้งอแบบเดียวกันด้วยนะป๊า
เออมันมันงิกงิกงองอนะ
ปลาชะโด ตัวงอ ดูเกณฑ์สิดูเกณฑ์
เกณฑ์สนุกอยู่คนเดียวสนุกไม่แบ่งใคร นี่นี่
ค่าตั๋วก็ฟรีคนเนี้ย
นี่นี่นี่แอนปลาตู้ตู้นี้มันเต้นรำกันอยู่
ปลาดุกแพนด้า
ทำไมมันตั้งชื่อแพนด้า
มันลายไงลายขาวดำเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเต่า alligator นะคะหน้าตาเหมือนจระเข้เลย
ปลาจระเข้
เต่าจมูกหมู
โอ้ยนี่ตัวอะไรฮะ
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้
เออปกติเราจะเห็นฟลามิงโก้สีแบบสีโอรสไม่ก็สีชมพูแจ๋ๆนะที่นี่สีขาวตรงนี้นะคะเป็นเต่าซูคาต้านะเต่าแบบว่าง่วงนอนหดหัวนอนกันหมดเลยค่ะ
สีขาว
ตรงนี้หนูยักษ์นะคะหนูยักษ์ฮัลโหลฮัลโหล แล้วก็มีกวางน้อยแบมบี้ด้วย กวาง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 มานี่เร็วกวางกวาง คือจะบอกว่าที่เนี่ยตอนแรกเข้ามาไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ <laughs> เดินจนหมดแรงใหญ่มากเข้ามาคือแบบราคามันดูแพงเกินสถานที่จริงแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าคุ้มแล้วคนละร้อยห้าสิบบาทเด็กแปดสิบบาทเนี่ย
เนี่ยดูสีอันเนี้ยเห็นไหมคู่กันเห็นไหม ที่เหลือก็เถียงกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวฮะ ปิดท้ายแล้วนะเขามีเขามีคาเฟ่ด้วย ดูดน้ำดูดน้ำค่ะเติมพลัง สนุกไหมกาย
สนุกมาก
เจนสนุกไหมเจน
มาก
สนุกมากๆอ่ะมาได้ที่ไหนคะถ้ายังหมักแบบนี้
มอนสเตอร์
อควาเรียมพัทยา Monster Aquarium พัทยานะคะอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
วันนี้ลาไปแล้วดีกว่า bye bye ทุกคน bye bye
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย